สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาช่องห้าทันข่าว สิบนาฬิกานะครับกับผมรัฐรุษสกุลวัชระอนันต์ครับทางแม่พทางแม่ทัพภาคที่สี่นะครับเข้าเยี่ยมอาการของกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บครับจากเหตุการณ์ที่คนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดปัตตานี เรื่องราวตรงนี้นะครับที่โรงพยาบาลปัตตานีจังหวัดปัตตานีครับพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่เข้าเยี่ยมอาการบาดเจ็บของอาสาสมัครทหารพรานอูมาอาแวครับที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่สองหนึ่งสี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้เจ้าหน้าที่ครับได้รับบาดเจ็บจำนวนหกนายโดยแม่ทัพภาคที่สี่ครับได้นำความห่วงใยจากพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกครับที่ได้ฝากถึงเจ้าหน้าที่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวพร้อมเน้นย้ำเรื่องสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาลอย่างดีที่สุดครับก่อนที่แม่ทัพภาคที่สี่จะได้มอบกระเช้าเยี่ยมป่วยพร้อมกับเงินช่วยเหลือเป็นขวัญกำลังใจนะครับทั้งกล่าวขอบคุณการทำงานอย่างเต็มความสามารถของเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายที่ทำงานอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเป็นกำลังสำคัญในการทำให้พื้นที่นั้นให้ปลอดเหตุประชาชนมีความปลอดภัยเพื่อพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมขอให้มีกำลังใจอย่างดีที่สุดในการทำหน้าที่เพื่อสร้างความมั่นคงในพื้นที่ต่อไปครับ